ลองนึกภาพตามผมนะครับ คุณมีเพื่อนคนหนึ่ง ทุกครั้งที่เจอกัน คุณรู้สึกดีตอนอยู่ด้วยกัน แต่พอกลับบ้าน คุณรู้สึกเหนื่อย หมดพลัง เหมือนมีอะไรบางอย่างดูดพลังชีวิตไป หรือลองนึกถึงคนในที่ทำงาน ที่ทุกครั้งที่คุยด้วย คุณรู้สึกว่าตัวเองผิดเสมอ แม้ว่าคุณจะไม่ได้ทำอะไรผิดเลย นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ งานวิจัยจาก American Psychological Association พบว่าเกือบ 50%ของผู้ชายและผู้หญิง เคยประสบกับสิ่งที่เรียกว่า psychological aggression หรือการรุกรานทางจิตใจจากคนใกล้ชิดในชีวิต และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ คนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวว่ากำลังถูกทำร้าย เพราะคนเหล่านี้ไม่ได้ตะโกนด่า ไม่ได้ทำร้ายร่างกาย พวกเขาใช้วิธีที่แยบยลกว่านั้นมาก วันนี้ผมจะเปิดเผยให้คุณรู้จัก 7 ประเภทคนที่คุณต้องถอยห่าง คนที่อยู่ใกล้นานๆ จะค่อยๆทำลายความมั่นใจ ความสุข และแม้แต่สุขภาพจิตของคุณ และที่สำคัญที่สุด คุณจะได้เรียนรู้ว่าจะรับมือกับพวกเขายังไง พร้อมแล้วหรือยังครับ คนที่อยู่ด้วยแล้วหมดแรง โดยไม่รู้สาเหตุ ประเภทแรกครับ เรียกว่า Energy Vampire หรือผีดูดพลัง ชื่อฟังดูเหมือนในหนังสยองขวัญใช่ไหมครับ แต่คนพวกนี้มีอยู่จริง และอาจอยู่ใกล้ตัวคุณมากกว่าที่คิด ผีดูดพลังมีลักษณะยังไง พวกเขาไม่ได้ทำอะไรผิดชัดเจน ไม่ได้ด่าคุณ ไม่ได้ทำร้ายคุณ แต่ทุกครั้งที่อยู่ด้วย คุณรู้สึกเหนื่อย หมดพลัง เหมือนแบตเตอรี่ถูกดูดจนหมด ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะคนเหล่านี้ทำให้ทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเอง ปัญหาของพวกเขาสำคัญกว่าปัญหาของคุณเสมอ ความรู้สึกของพวกเขาสำคัญกว่าความรู้สึกของคุณเสมอ พวกเขาไม่เคยถามว่าคุณเป็นยังไง แต่พร้อมจะพูดถึงตัวเองได้ไม่รู้จบ ตัวอย่างที่เห็นในไทย เพื่อนที่โทรมาทุกครั้งก็เพื่อระบาย แต่ไม่เคยฟังปัญหาคุณ ญาติที่มาเยี่ยมทีไร ก็บ่นเรื่องสุขภาพ เรื่องเงิน เรื่องคนรอบข้างไม่หยุด เพื่อนร่วมงานที่ถามว่าเป็นไง แต่ไม่เคยฟังคำตอบ แค่รอจังหวะพูดเรื่องตัวเอง คนที่ทุกครั้งที่เจอ คุณต้องเตรียมใจก่อน สัญญาณเตือนว่าคุณอยู่ใกล้ผีดูดพลัง คุณรู้สึกเหนื่อยหลังคุยกับเขา แม้ไม่ได้ทำอะไรหนัก คุณเริ่มหลีกเลี่ยงการรับโทรศัพท์หรือตอบแชทจากเขา คุณรู้สึกว่าต้องปลอบหรือรับฟังเขาตลอดเวลา เขาไม่เคยถามว่าคุณเป็นยังไงอย่างจริงใจ ทำไมผีดูดพลังถึงอันตราย เพราะมันค่อยๆกินพลังคุณทีละนิด โดยที่คุณไม่รู้ตัว เหมือนน้ำหยดลงหินครับ หยดเดียวไม่เห็นผล แต่นานๆไปหินก็กร่อน ความสัมพันธ์กับผีดูดพลังก็เหมือนกัน วันละนิด วันละหน่อย จนวันหนึ่งคุณถามตัวเองว่า ทำไมฉันถึงไม่มีพลังเหลือเลย วิธีรับมือ ตั้งขอบเขตเวลาครับ ขอโทษนะ วันนี้คุยได้แค่ 15 นาที ฝึกพูดว่าไม่ วันนี้ไม่ว่างจริงๆ ไว้คุยกันทีหลังนะ และที่สำคัญที่สุด ยอมรับว่าคุณไม่ได้มีหน้าที่ช่วยทุกคน บางคนไม่ต้องการให้คุณช่วยแก้ปัญหา พวกเขาแค่ต้องการคนรับฟัง ไปเรื่อยๆ ไม่รู้จบ และนั่นไม่ใช่ความรับผิดชอบของคุณ คนที่ทำให้คุณสงสัยว่าตัวเองบ้าหรือเปล่า ประเภทที่ 2 ครับ และนี่คืออันตรายที่สุดในรายการวันนี้ เรียกว่า gaslighter หรือผู้บิดเบือนความจริง Gaslighting คืออะไร คือการทำให้คุณสงสัยความทรงจำ สงสัยการรับรู้ และสงสัยสติของตัวเอง คำว่า Gaslighting มาจากภาพยนตร์ปี 1944 ที่สามีพยายามทำให้ภรรยาคิดว่าตัวเองบ้า โดยการหรี่แสงไฟแก๊สในบ้าน แล้วปฏิเสธว่าแสงไม่ได้เปลี่ยน วิธีที่ Gaslighter ทำงาน สมมุติคุณทะเลาะกับแฟน เขาพูดจาไม่ดี ใช้คำรุนแรง วันรุ่งขึ้น คุณพูดถึงเรื่องนี้ เขาก็บอกว่า เมื่อวานเหรอ ไม่ได้พูดอะไรเลยนะ เธอคิดไปเองหรือเปล่า เธอชอบจำผิดนะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ครั้งแรกคุณอาจไม่เชื่อ แต่พอมันเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณเริ่มสงสัยว่า เราจำผิดจริงหรือเปล่า เราบ้าหรือเปล่า งานวิจัยในวารสาร Trauma Violence และ Abuse พบว่าเหยื่อของ Gaslighting มีโอกาสเป็นโรคซึมเศร้า และวิตกกังวลสูงกว่าคนทั่วไปถึง 3 เท่า ประโยคที่ Gaslighter ชอบใช้ เธอคิดไปเองทั้งนั้น ไม่เคยมีเรื่องนั้นเกิดขึ้นเลย เธอเซนซิทีฟเกินไปแล้ว ทุกคนก็บอกว่าเธอมีปัญหานะ ถ้าเธอเป็นคนปกติ เธอจะไม่คิดแบบนี้หรอก ฉันพูดเล่นนะ ทำไมเธอถึงจริงจังขนาดนั้น ตัวอย่างที่เห็นในไทย ในครอบครัว แม่ไม่เคยพูดแบบนั้น ทั้งที่พูด ลูกจำผิดแล้ว ตอนเด็กๆไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอก ทั้งที่ลูกจำถูก ในความสัมพันธ์ ฉันไม่ได้นอกใจ เธอหวาดระแวงเกินไป ทั้งที่มีหลักฐานชัดเจน ในที่ทำงาน ผมบอกให้ทำงาน A นะ ใครบอกให้ทำ B ทั้งที่บอก B ชัดเจน สัญญาณว่าคุณอาจถูก gaslight คุณเริ่มจดทุกอย่างเพราะกลัวจำผิด คุณถามคนอื่นว่า นี่ปกติไหม บ่อยๆ คุณรู้สึกว่าตัวเองบ้าหรือมีปัญหามากขึ้นเรื่อยๆ คุณขอโทษตลอดเวลา แม้ไม่รู้ว่าผิดอะไร คุณรู้สึกว่าต้องเดินบนเปลือกไข่ รอบๆคนนี้ วิธีรับมือ จดบันทึกครับ เขียนไดอารี่ว่าเกิดอะไรขึ้น เก็บ screenshot ข้อความ เมื่อมีคนพยายามบิดเบือน คุณจะมีหลักฐานกลับไปดู พูดคุยกับคนที่ไว้ใจได้ ถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นจริง ๆ และที่สำคัญที่สุด เชื่อความรู้สึกของตัวเอง ถ้ามีอะไรรู้สึกผิดปกติ มันมักจะผิดปกติจริง ๆ คนที่ทุกข์ตลอดเวลา แต่ไม่เคยแก้ปัญหา ประเภทที่ 3 ครับ เรียกว่า the victim หรือเหยื่อตลอดกาล ต่างจากผีดูดพลังยังไง ผีดูดพลังอาจบ่นเรื่องหลายอย่าง แต่ victim มีลักษณะเฉพาะคือ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความผิดของเขาเสมอ โลกทั้งโลกรวมหัวกันทำร้ายเขา เจ้านายไม่เห็นคุณค่า แฟนไม่เข้าใจ เพื่อนทรยศ พ่อแม่ไม่รัก และเขาไม่มีทางทำอะไรเปลี่ยนแปลงได้ เพราะปัญหาทั้งหมดมาจากคนอื่น ลักษณะของ victim มองตัวเองเป็นผู้ถูกกระทำในทุกสถานการณ์ ไม่เคยรับผิดชอบต่อปัญหาในชีวิตตัวเอง มีเรื่องเล่าเศร้าไม่รู้จบ เมื่อคุณแนะนำทางออก เขาจะหาเหตุผลว่าทำไมมันไม่ได้ผล ชอบพูดว่า ก็ชีวิตฉันมันซวยแบบนี้แหละ ตัวอย่างที่เห็นในไทย ฉันทำงานหนักที่สุดในออฟฟิศแต่เจ้านายไม่เคยเห็น แต่ไม่เคยพูดกับเจ้านายโดยตรง แฟนฉันไม่เข้าใจฉันเลย แต่ไม่เคยพยายามสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา ครอบครัวฉันไม่เคยสนับสนุน แต่ไม่เคยขอความช่วยเหลือชัดเจน ทำไม victim ถึงอันตราย เพราะความคิดแบบเหยื่อมันติดต่อได้ครับ ถ้าคุณใช้เวลากับคนที่มองโลกแบบทุกอย่างเป็นความผิดของคนอื่นนานๆ คุณจะเริ่มคิดแบบเดียวกัน เออ จริงด้วย ชีวิตฉันก็แย่เหมือนกันนะ ก็ฉันไม่มีโอกาสเหมือนคนอื่นนี่ Victim ยังมีพฤติกรรมที่เรียกว่า guilt trip หรือการทำให้รู้สึกผิด พวกเขาจะใช้ความทุกข์ของตัวเองเป็นอาวุธ หลังจากทุกอย่างที่ฉันทำให้เธอ นี่หรือคือสิ่งที่ฉันได้รับ ไม่เป็นไรหรอก ฉันชินแล้วกับการถูกทอดทิ้ง ถ้าเธอไม่มา ฉันก็คงต้องอยู่คนเดียวอีกแล้ว สังเกตไหมครับ ทุกประโยคออกแบบมาเพื่อให้คุณรู้สึกผิด และทำตามที่เขาต้องการ วิธีรับมือ อย่ากระโดดเข้าไปช่วยทันที ถามว่าแล้วคุณคิดจะทำยังไง แทนที่จะเสนอทางออกให้ ตั้งขอบเขต ฉันเข้าใจว่าเธอกำลังลำบาก แต่ฉันไม่สามารถรับฟังเรื่องเดิมทุกวันได้ และยอมรับความจริงว่า คุณไม่สามารถช่วยคนที่ไม่ต้องการช่วยตัวเอง คนที่หาจุดผิดได้เสมอ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ประเภทที่ 4 ครับ เรียกว่า the critic หรือนักวิจารณ์ถาวร ลักษณะของ critic คือ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร พวกเขาจะหาจุดผิดได้เสมอ ได้เลื่อนตำแหน่ง ก็ดีนะ แต่เงินเดือนขึ้นแค่นี้เหรอ ลดน้ำหนักได้ แต่หน้าท้องยังมีอยู่นะ ซื้อบ้านใหม่ ทำเลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ พวกเขาไม่เคยยินดีกับความสำเร็จของคุณ และคำวิจารณ์ของพวกเขาไม่ได้ constructive หรือสร้างสรรค์ มันออกแบบมาเพื่อทำให้คุณรู้สึกแย่กับตัวเอง ตัวอย่างที่เห็นในไทย ในครอบครัว เรียนจบแล้วเหรอ แต่น้องเพื่อนบ้านเขาได้เกียรตินิยมนะ มีแฟนแล้วเหรอ ทำไมไม่เลือกคนที่รวยกว่านี้ล่ะ ซื้อรถแล้วเหรอ รุ่นนี้สิ้นเปลืองน้ำมันมากนะ ในความสัมพันธ์ ทำอาหารอร่อยขึ้นนะ แต่ก็ยังไม่เท่าแม่ฉันหรอก ดีใจที่เธอออกกำลังกาย แต่ทำไมไม่ออกให้หนักกว่านี้ล่ะ ในที่ทำงาน งานนี้โอเคนะ แต่ถ้าเป็นฉันจะทำแบบนี้ ดีที่เสร็จทัน แต่ทำไมไม่เสร็จเร็วกว่านี้ล่ะ critic มักจะแฝงคำวิจารณ์มาในรูปของความห่วงใย ฉันพูดเพราะรักเธอนะ ฉันแค่อยากให้เธอดีขึ้น คนอื่นไม่กล้าพูดหรอก มีแต่ฉันที่จริงใจ แต่ความจริงคือ คนที่รักคุณจริง จะยินดีกับความสำเร็จของคุณ ไม่ใช่หาทางลดทอนมัน ทำไม critic ถึงอันตราย เพราะเมื่อเวลาผ่านไป คุณจะเริ่ม internalize หรือซึมซับคำวิจารณ์เหล่านั้น คุณจะเริ่มคิดว่า ฉันไม่เก่งพอจริงๆ ไม่ว่าฉันจะทำอะไร มันก็ไม่ดีพอ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความมั่นใจที่พังทลาย วิธีรับมือ ถามตรงๆ คุณกำลังวิจารณ์เพื่อช่วยฉัน หรือแค่อยากวิจารณ์ ตั้งขอบเขต ฉันไม่ได้ขอความเห็นเรื่องนี้นะ และจำไว้ว่า ความคิดเห็นของคนที่ไม่เคยยินดีกับคุณ ไม่ควรมีน้ำหนักในชีวิตคุณ คนที่ไม่สามารถทนเห็นคุณสำเร็จได้ ประเภทที่ 5 ครับ เรียกว่า the jealous one หรือผู้อิจฉาริษยา ต่างจาก critic ยังไง critic วิจารณ์ทุกอย่าง แต่ jealous one จะโจมตีเฉพาะเมื่อคุณประสบความสำเร็จ เมื่อคุณล้มเหลว พวกเขาจะใจดีมาก พร้อมปลอบ พร้อมช่วย แต่เมื่อคุณสำเร็จ พวกเขาจะหายไป หรือแย่กว่านั้น พยายามดึงคุณลงมา ลักษณะของ jealous one ไม่ยินดีอย่างจริงใจเมื่อคุณประสบความสำเร็จ เปลี่ยนหัวข้อทันทีเมื่อคุณเล่าข่าวดี หาจุดด้อยในความสำเร็จของคุณ เปรียบเทียบตัวเองกับคุณตลอดเวลา อาจบังเอิญลืมเชิญคุณไปงานสำคัญ หลังจากที่คุณได้ดี ตัวอย่างที่เห็นในไทย เพื่อนที่พอรู้ว่าคุณได้งานใหม่เงินเดือนดี ก็เริ่มห่างหาย พี่น้องที่พอเห็นว่าพ่อแม่ชมคุณ ก็เริ่มหาเรื่องจิกกัด เพื่อนร่วมงานที่บังเอิญลืมส่งอีเมลสำคัญให้คุณ หลังจากคุณได้รางวัล สิ่งที่ jealous one ทำบ่อยมากคือ backhanded compliment หรือคำชมแฝงด้อยค่า โหยสุดยอดเลย ฉันไม่คิดว่าเธอจะทำได้นะ ดีใจด้วยนะ เธอโชคดีมาก เก่งจัง ถ้าฉันมีโอกาสแบบเธอฉันก็คงทำได้ สังเกตไหมครับ ทุกคำชมมาพร้อมกับแต่ที่ซ่อนอยู่ ทำไม jealous one ถึงอันตราย เพราะพวกเขาอาจทำลายคุณจากเบื้องหลัง ปล่อยข่าวลือ ไม่ส่งต่อข้อมูลสำคัญ พูดให้ร้ายกับคนอื่น บังเอิญทำให้โปรเจกต์ของคุณพัง และที่แย่กว่านั้น ความอิจฉาทำให้คุณเริ่มลังเลที่จะประสบความสำเร็จ คุณอาจเริ่มเล่นเล็กเพื่อไม่ให้ใครอิจฉา นั่นคือการทำลายศักยภาพของตัวเอง วิธีรับมือ จำกัดข้อมูลที่แชร์ ไม่จำเป็นต้องเล่าทุกความสำเร็จให้ทุกคนฟัง สังเกตพฤติกรรมในระยะยาว ดูว่าเขายินดีจริงหรือแค่แสร้งทำ และที่สำคัญที่สุด อย่าลดตัวเองลงเพื่อให้คนอื่นสบายใจ ความสำเร็จของคุณไม่ได้ทำให้คนอื่นล้มเหลว คนที่ต้องกำหนดทุกอย่างในชีวิตคุณ ประเภทที่ 6 ครับ เรียกว่า the controller หรือผู้ควบคุม controller ไม่ได้แค่มีความเห็น พวกเขาต้องการให้คุณทำตามความเห็นของพวกเขา และถ้าคุณไม่ทำตาม จะมีผลตามมา อาจเป็นการโกรธ การเงียบ การขู่ หรือการทำให้รู้สึกผิด ลักษณะของ controller ต้องรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับชีวิตคุณ คุณไปไหน ทำอะไร กับใคร ตัดสินใจแทนคุณโดยไม่ถาม โกรธหรือน้อยใจเมื่อคุณทำอะไรโดยไม่บอก ใช้เงิน ความรัก หรือความช่วยเหลือเป็นเครื่องมือควบคุม มักจะพูดว่า ฉันรู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับเธอ ตัวอย่างที่เห็นในไทย ในครอบครัว พ่อแม่ที่กำหนดว่าลูกต้องเรียนอะไร ทำงานอะไร แต่งงานกับใคร ถ้าเธอไม่ทำตาม แม่จะไม่ให้เงินค่าเทอม ถ้าเธอคบกับคนนั้น พ่อจะตัดออกจากพินัยกรรม ในความสัมพันธ์ แฟนที่ต้องรู้ว่าคุณคุยกับใคร ตรวจโทรศัพท์ทุกวัน ทำไมถึงไปกินข้าวกับเพื่อนโดยไม่บอก ฉันไม่ชอบเพื่อนคนนี้ของเธอ อย่าเจอเขาอีก ในที่ทำงาน หัวหน้าที่ต้องอนุมัติทุกอย่าง แม้แต่เรื่องเล็กน้อย ทำไมถึงตอบอีเมลนี้โดยไม่ให้ผมดูก่อน Controller มักจะแฝงการควบคุมมาในรูปของความห่วงใย ฉันแค่เป็นห่วงเธอ ฉันแค่อยากให้เธอปลอดภัย ฉันทำทุกอย่างเพื่อเธอ แต่ความจริงคือ ความรักที่แท้จริงไม่ได้ควบคุม ความรักที่แท้จริงให้อิสระ ทำไม controller ถึงอันตราย เพราะเมื่อเวลาผ่านไป คุณจะสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง คุณจะลืมว่าตัวเองชอบอะไร ต้องการอะไร เป็นใคร คุณจะกลายเป็นแค่ส่วนขยายของเขา และนั่นคือการทำลายตัวตนของคุณอย่างช้าๆ วิธีรับมือ ตั้งขอบเขตชัดเจน ฉันรักเธอ แต่ฉันต้องการพื้นที่ส่วนตัว ไม่ต้องขออนุญาตทุกอย่าง คุณมีสิทธิ์ตัดสินใจเรื่องในชีวิตของตัวเอง และถ้าการควบคุมรุนแรงเกินไป อาจถึงเวลาที่ต้องออกมาจากความสัมพันธ์นั้น คนที่ความจริงไม่เคยพอสำหรับเขา และประเภทสุดท้ายครับ เรียกว่า the liar หรือผู้โกหกเป็นอาจิน ต่างจากคนที่โกหกเป็นครั้งคราวยังไง ทุกคนโกหกบ้างครับ บางทีเพื่อไม่ให้คนอื่นเจ็บ บางทีเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหา แต่ chronic liar หรือผู้โกหกเป็นอาจิน โกหกเป็นนิสัย บางครั้งโกหกโดยไม่จำเป็น บางครั้งโกหกเรื่องเล็กน้อยที่ไม่มีประโยชน์ พวกเขาโกหกจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตน ลักษณะของ chronic liar เล่าเรื่องเดียวกันต่างกันในแต่ละครั้ง มีเรื่องน่าทึ่งเกิดขึ้นกับตัวเองตลอดเวลา เมื่อถูกจับได้ว่าโกหก จะโกหกต่อเพื่อปกปิด ไม่ยอมรับความผิดแม้มีหลักฐานชัดเจน มักจะมีเรื่องที่บอกไม่ได้อยู่เสมอ รูปแบบการโกหกที่พบบ่อย 1. โกหกโดยละเว้น lying by omission พูดความจริงแต่ไม่พูดทั้งหมด ฉันไปกินข้าวกับเพื่อน แต่ไม่บอกว่าเพื่อนคนนั้นคือแฟนเก่า 2. โกหกโดยการบิดเบือน lying by distortion เปลี่ยนรายละเอียดเพื่อให้เรื่องดูดีขึ้น หรือให้ตัวเองดูเป็นเหยื่อ 3. โกหกแบบตรงๆ outright lies สร้างเรื่องที่ไม่มีอยู่จริงขึ้นมาทั้งหมด ตัวอย่างที่เห็นในไทย เพื่อนที่เล่าว่าตัวเองทำอะไรสำเร็จมากมาย แต่ไม่มีหลักฐาน แฟนที่บอกว่าอยู่ที่หนึ่ง แต่จริง ๆ อยู่อีกที่ เพื่อนร่วมงานที่รับเครดิตงานที่ไม่ได้ทำ คนที่สัญญาแล้วไม่ทำตามสัญญา ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำไม Chronic Liar ถึงอันตราย เพราะความสัมพันธ์ทุกอย่างสร้างบนฐานของความไว้ใจ ถ้าคุณไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรไม่จริง คุณจะตัดสินใจอะไรได้ คุณจะเริ่มสงสัยทุกอย่าง ไม่ไว้ใจแม้แต่ตัวเอง และนั่นคือการทำลายความสัมพันธ์จากภายใน วิธีรับมือ ตรวจสอบข้อเท็จจริง ถ้าเรื่องฟังดูดีเกินจริง มันอาจจะไม่จริง สังเกตความไม่สอดคล้อง ถ้าเรื่องเปลี่ยนไปทุกครั้งที่เล่ามีปัญหาแน่นอน และที่สำคัญที่สุด อย่าโทษตัวเองที่ถูกหลอก คนโกหกเป็นอาจินมักจะเก่งมาก ไม่ใช่ความผิดของคุณที่เชื่อ แต่เมื่อรู้แล้วก็ถึงเวลาที่ต้องถอยห่าง คุณมีสิทธิ์เลือกว่าใครจะอยู่ในชีวิตคุณ ทีนี้มาสรุปกันครับ 7 ประเภทคนที่คุณต้องถอยห่าง Energy Vampire ผีดูดพลังที่ทำให้คุณหมดแรงโดยไม่รู้สาเหตุ Gaslighter ผู้บิดเบือนความจริงที่ทำให้คุณสงสัยสติตัวเอง Victim เหยื่อตลอดกาลที่ไม่เคยรับผิดชอบชีวิตตัวเอง Critic นักวิจารณ์ถาวรที่หาจุดผิดได้เสมอ Jealous One ผู้อิจฉาริษยาที่ไม่ทนเห็นคุณสำเร็จ Controller ผู้ควบคุมที่ต้องกำหนดทุกอย่างในชีวิตคุณ Liar ผู้โกหกเป็นอาจินที่ความจริงไม่เคยพอ สิ่งที่ผมอยากให้คุณจำไว้คือ คุณมีสิทธิ์เลือกว่าใครจะอยู่ในชีวิตคุณ การถอยห่างจากคนที่ทำร้ายคุณ ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนไม่ดี มันหมายความว่าคุณรู้จักรักตัวเอง และจำไว้ว่า บางครั้งคนเหล่านี้อาจเป็นคนในครอบครัว เป็นเพื่อนเก่าแก่ เป็นคนที่คุณรัก การถอยห่างอาจยาก อาจเจ็บปวด อาจรู้สึกผิด แต่ถามตัวเองว่า ถ้าความสัมพันธ์นี้ทำให้ฉันเป็นคนที่แย่ลง มันคุ้มค่าที่จะรักษาไว้ไหม ชีวิตสั้นเกินไปที่จะใช้เวลากับคนที่ดูดพลัง ทำลายความมั่นใจ หรือบิดเบือนความจริงของคุณ คุณสมควรได้อยู่กับคนที่ยกคุณขึ้น ไม่ใช่คนที่ดึงคุณลง ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะครับ ถ้าเนื้อหาวันนี้ทำให้คุณนึกถึงใครสักคน นั่นอาจเป็นสัญญาณที่ต้องสังเกต และถ้าคุณรู้จักคนที่กำลังอยู่ใกล้คนประเภทเหล่านี้ ช่วยแชร์ให้เขาฟังด้วยนะครับ บางครั้งการได้ยินจากคนอื่นว่า นี่ไม่ปกตินะ อาจเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตคน หากใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ และอยากให้กำลังใจทีมงานของเรา สามารถกด Super Thanks สมัครสมาชิก และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องเราไว้ เพราะยังมีอีกหลายเรื่องที่จะมาแชร์ให้ฟัง แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ